ยิ่งเห็นเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆแบบไอเชนเนี่ยผมก็อยากที่จะสนับสนุน ผมก็เลยไม่ได้เอะใจไงว่าจะโดนหลอก
เรื่องมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ
นะเราต้องไปหาชิน ไปคุยกับชินให้รู้เรื่อง
เนสกาแฟกระป๋องโฉมเก่า อุ๊ยโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิมเพราะ
ใส่อาราบิก้าไง
โฉมใหม่แต่สูตรเดิมอร่อยตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
จอดเลยครับ
พ่อมาเองเลยเหรอ
ก็พ่อกลัวหนูไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ได้ทำเพื่อลูกเป็นความสุขของพ่อแม่
หนูทำได้อยู่แล้ว
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
พ่อคะสัมภาษณ์งานผ่านฉลุยเลยค่ะ
พ่อว่าแล้วหนูต้องทำได้
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
มานะแมนจัดโปรสุดปังหกสิบเก้าบาทตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนถึงสิบแปดกันยายนนี้เท่านั้น มานะแมนหกสิบเก้าบาทวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ช็อปในไลฟ์ดีลเด็ดเก้าเก้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ช็อปเลยที่ TikTok Shop ถึง เก้า กันยายนนี้
หอม นุ่มของหนู ของเขา
ก็เสื้อหอมขนาดเนี้ย
ใหม่ไฮยีน Love Touch อ่อนโยนจากสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติให้นุ่มหอมยาวนาน ทั้งบ้าน love เลยใหม่ไฮยีน